สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับ เป็นหลักธรรมเพื่อชีวิตและสังคมคืออธิษฐานธรรมสี่และทิศหกนะครับ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานั้นเรามามีข้อคิดมาฝากกันนะครับ เป็นข้อคิดง่ายๆนำไปคิดนำไปใช้เผื่อท่านได้เข้าใจในชีวิตและก็หลักธรรมกันบ้างนะครับ A happy man is the man who has been able to understand the cause of things นะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายหมายความว่าความสุขเกิดขึ้นกับบุคคลที่เข้าใจสาเหตุของสิ่งต่างๆนะครับ หากเราอยู่แล้วสามารถเข้าใจเหตุและผลของสิ่งนั้นๆ เราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขครับผม มาดูหลักธรรมอธิษฐานธรรมสี่ครับ หลักอธิษฐานธรรมสี่นั้นเป็นหลักธรรมที่มีไว้เพื่อประโยชน์ในสังคมนะครับ เป็นหลักธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจนะครับ เพื่อให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับ ถ้าโดยความหมายแล้วก็จะแปลว่าธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจ ธรรมที่อันเป็นรากฐานที่มั่นคงของบุคคลนะครับ ธรรมที่ควรใช้เป็นที่ประดิษฐาน เพื่อให้สามารถยึดเอาเป็นผลสำเร็จสูงสุดอันเป็นที่หมายไว้ได้โดยให้เกิดโดยไม่เกิดความสำคัญตนผิดนะครับ อันนี้เป็นความหมายของอธิษฐานธรรมสี่ประการนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกันสี่ประการดังต่อไปนี้ครับ ประการแรกนะครับ อธิษฐานธรรมสี่ข้อที่หนึ่งก็ได้แก่ปัญญานะครับ ปัญญาเป็นความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญของมนุษย์เรา ผู้มีปัญญาย่อมมองเห็นสิ่งต่างๆตามสภาพความเป็นจริงนะครับปัญญาเกิดขึ้นได้สามทางด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งครับ ก็คือจินตมยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณาและวิเคราะห์ใคร่ครวญนะครับ จนเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามสภาพที่เป็นจริงของสิ่งนั้นๆนะครับ เราเรียกว่าจินตมยปัญญานะครับ ประเด็นที่สองปัญญาเกิดขึ้นในอันที่สองก็คือสุตตมยปัญญา ก็ได้แก่ปัญญาที่เกิดจากการสดับรับฟัง เกิดจากการบอกการเล่าให้เราฟัง ฟังแล้วก็ก่อให้เกิดปัญญา เกิดความรู้ เกิดความเข้าใจ เกิดการมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามสภาพด้วยความเป็นจริงนะครับ เราเรียกว่าปัญญาที่เกิดจากการรับฟัง หรือมีคำพุทธศาสนสุภาษิตที่กล่าวไว้ว่าสุดสูสังละพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมมีปัญญา ก็แสดงให้เราเห็นว่าการฟังนั้นก่อให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง และก่อให้เกิดปัญญาตามสภาพความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นที่สามครับภาวนามยปัญญาก็คือปัญญาที่เกิดจากการฝึกฝนฝึกปฏิบัติ ฝึกวิปัสสนาหรือฝึกจนเกิดความ ชำนิชำนาญเราเรียกว่า ภาวนามยปัญญานะครับหรือถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าในการประกอบสัมมาอาชีพเราฝึกจนเกิดทักษะ เกิด ความคล่องตัวเราเรียกว่าเป็นภาวนามยปัญญานะครับทั้งสามอย่างก็เป็นบ่อกเกิดของปัญญาสามทางก็คือจินตมยปัญญาสุตตมยปัญญาและภาวนามยปัญญาครับ ประเด็นที่สองนะครับได้แก่สัจจะ แปลว่าความ สัตย์ความเชื่อ ถ้าขยายความตามสภาพแล้วได้สามลักษณะก็คือ มีความจริงมีความตรงแล้วก็มีความแท้นะครับจริงก็คือไม่เล่นตรงก็คือความไม่บ่ายเบี่ยงไม่บิดพลิ้วจาก ความประพฤติผิดทางกายและก็วาจานะครับส่วนแท้ก็คือความไม่เหลวไหลนะครับซึ่งสัจจะนั้นก็จะประกอบไปด้วยสัจจะต่อสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้นะครับเพื่อก่อให้เกิดความงอกงามในชีวิตของตัวเรานะครับก็ได้แก่ความจริงใจต่อความดีนะครับหรือมีสัจจะต่อคุณงามความดีที่เรามีนั่นเองนะครับก็คือมองเห็นความดีเป็นสิ่งจำเป็นและก็มองเห็นความดีว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้สังคมนั้น มีความเจริญงอกงามและก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขก็คือความจริงใจต่อความดีนะครับอันที่สองคือความจริงใจต่อบุคคลอื่นนะครับบุคคลที่อยู่รอบข้างของเราหากเราประพฤติปฏิบัติด้วยความจริงใจนะครับความดีความงามความเจริญความสมัครสมานสามัคคีก็จะเกิดขึ้นในหมู่คณะได้เช่นเดียวกันครับ อันที่สามก็คือความจริงต่อหน้าที่และก็การงานนะครับหน้าที่ที่เราปฏิบัติได้โดยชอบสุจริตนะครับถ้าหากว่าเรามีความจริงใจต่อหน้าที่ตั้งใจทำ หน้าที่ตั้งใจทำงานตามหน้าที่หรือตั้งใจทำกิจกรรมต่างๆด้วยความ ด้วยความจริงใจ มุมานะและก็ มีสัจจะต่อหน้าที่การงานของเรานั้นย่อมก่อให้เกิดความเจริญและก็เกิดความงอกงามในชีวิตและก็ในหมู่คณะและก็ในสังคมได้เช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายก็คือความจริงใจต่อสัจจวาจานะครับมีคำกล่าวกล่าวว่าสัจจังเวอมตะวาจานะครับวาจาสัตย์เป็นวาจาที่ไม่ตายถ้าหากว่าเรามีความจริงใจต่อสัจจวาจาของเรานั้นย่อมเป็นที่เชื่อมั่นเป็นที่เชื่อถือเป็นที่เคารพของบุคคลที่อยู่รอบข้างได้เช่นเดียวกันนะครับ หลักธรรมที่สามของอธิษฐานธรรมก็คือจาคะนะครับซึ่งเราจะได้เห็นได้ยินได้อ่านได้ฟังหลายๆมาแล้วในหลายหลักธรรมนะครับก็คือจาคะก็ได้แก่ความเสียสละการบริจาคการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และการแบ่งปันความสุขให้กับบุคคลที่ด้อยกว่าเป็นหลักธรรมที่ช่วยเอื้อต่อความเจริญงอกงามของหมู่คณะของคนในสังคมนะครับให้มีความสุขต่อๆไปครับก็คือหลักที่สามก็คือจาคะนั่นเองนั่นคือการเสียสละในในตัวเรานะครับเพื่อ คนหมู่มากครับ หลักข้อที่สี่นะครับ ของอธิษฐานธรรมก็ได้แก่ หลักที่ชื่อว่าอุปสมะนะครับ อุปสมะก็คือความสงบนะครับ ก็ได้แก่ความสงบ ในด้านต่างๆซึ่งในที่นี้จะมีความสงบที่แบ่งเป็นสองทางด้วยกันก็คือความสงบในทางโลกและก็ความสงบในทางธรรมนะครับ มีพุทธศาสนสุภาษิตอันนึงกล่าวเอาไว้นึกถึงความสงบก็คือนัตถิสันติปรมังสุขขังนะครับสุขใดในเราจะสุขเท่าที่ใจสงบไม่มีนะครับนั่นก็หมายความว่าหากใจสงบแล้วความสุขต่างๆก็จะเกิดขึ้นตามมานั่นเองนะครับ ความสงบในสองอย่างนั้นแบ่งเป็นความสงบในทางโลกแล้วก็ความสงบในทางธรรมนะครับอันแรกมาพูดถึงความสงบในทางโลกนะครับความสงบในทางโลกก็ได้แก่การดำเนินอยู่ด้วยความสงบความรู้จักพอนะครับการรู้จักความสันโดษนะครับการรู้จักแยกแยะสิ่งที่ควรไม่ควรสิ่งที่เหมาะสมไม่เหมาะสมและสิ่งที่ผิดที่ถูกตลอดจนอื่นๆนะครับซึ่งก่อให้เกิดชีวิตที่ เป็นสุขและก็เจริญงอกงามได้นี่คือความสงบทางโลกครับ ประเด็นที่สองนะครับก็คือความสงบทางธรรม เมื่อเรามีความสงบทางโลกแล้วความสงบทางความสงบทางธรรมนั้นก็ได้แก่การประพฤติปฏิบัติอันเป็นมรรคผลแห่งการละวางจากอำนาจกิเลสนะครับซึ่งก็หมายความว่าเรา ประพฤติปฏิบัติละชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์สะอาด สงบสว่างแล้วก็มีพลังนะครับก็ได้แก่การละกิเลสจากความ ราคะโทสะโมหะหรืออำนาจของกิเลสตัณหาในทุกๆอย่างที่จะเป็นการบ่อนทำลายให้เรา ตกต่ำลงเราเรียกว่ามีความสงบทางธรรมนะครับ อธิษฐานธรรมสี่นะครับก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเราและสังคมในหลายๆด้านดังต่อไปนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็คือทำให้เราฉลาดรอบรู้และงามทางปัญญานะครับปัญญาถือว่าเป็นความงามหนึ่งในสี่อย่างของมนุษย์เราก็ได้แก่ความงามด้านรูปร่างความงาม ด้านผิวพรรณความงามด้านมารยาทและอันที่สี่คือความงามด้านปัญญาซึ่งปัญญาก็คือความงามในสี่อย่างที่เราว่าไปแล้วนะครับ ประเด็นที่สองก็คือประสบความสำเร็จในการทำงานนะครับซึ่งหากเรามีความตั้งใจมีความจริงจังมีหลักธรรมประกอบอยู่แล้วการทำงานย่อมบรรลุผลได้โดยง่ายดายนะครับ ข้อที่สามก็คือกระทำตนให้พ้นจากความโลภความโกรธความหลงซึ่งจะมอมเมาพวกเราให้อยู่ในห้วงของกิเลสได้นะครับก็ให้เราหลุดพ้นออกจากสิ่งตรงนี้ได้ อันที่สี่ก็คือระงับหรือจำกัด กำจัดอารมณ์ที่ก่อให้เกิดราคะโทสะและก็โมหะนะครับอันจะเป็น อารมณ์ฝ่ายต่ำที่จะบั่นทอนความเจริญของพวกเราให้เรามองไม่เห็นความเป็นจริงของชีวิตและให้เราตกอยู่ในห้วงของอบายหรือห้วงของความทุกข์นะครับนี่ก็เป็นประโยชน์ของอธิษฐานธรรมสี่ประการที่เราว่าไปแล้วครับ หลังจากที่เราฟังอธิษฐานธรรมสี่ไปแล้ว ต่อไปจะเป็นหลักธรรมที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวเราแล้วก็คนรอบข้างหรือคนในสังคมเช่นเดียวกันนะครับหลักธรรมนี้เรียกว่าหลักธรรมทิศหกครับ ทิศหกนั้นเป็นหน่วยของสังคมที่เล็กที่สุดนะครับแต่มีความสำคัญและก็มี ทรงอานุภาพที่สุดนะครับหากบุคคลในแต่ละทิศปฏิบัติตนต่อกันตามหน้าที่ซึ่งมีอยู่ประจำทิศของตัวเองแล้วนี่ย่อมเกิดความ สมบูรณ์แบบเกิดความสมัครสมานสามัคคีเกิดความเจริญรุ่งเรืองใน ชีวิตของเราแล้วก็ในสังคมที่เราอยู่ได้อย่าง อย่างมากมายทีเดียวนะครับ ทิศทั้งหกของใครก็จะประกอบไปด้วยตัวของคนนั้นนะครับ ที่เป็นแกนกลางแล้วก็แวดล้อมด้วยบุคคลอื่นๆอีกหกกลุ่มซึ่งในแต่ละกลุ่มนั้นล้วนมีความสัมพันธ์กับตัวของเขาตามฐานะและก็ตามหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งมีทั้งหมดหกทิศด้วยกันมีทิศอะไรบ้างนั้นเรามาทำความเข้าใจแล้วก็รู้พร้อมๆกันนะครับ ทิศทั้งหกจะประกอบไปด้วยทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดานะครับทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ทิศเบื้องหลังก็ได้แก่ภรรยาหรือสามีนะครับทิศเบื้องซ้ายก็ได้แก่มิตรสหายทิศเบื้องล่างก็ได้แก่คนรับใช้หรือลูกน้องนะครับส่วนทิศเบื้องบนก็ได้แก่สมณชีพราหมณ์ทั้งหลายที่เราเคารพบูชานั่นเองนะครับในแต่ละทิศนั้นมีรายละเอียดยังไงไปดูกันนะครับ ทิศที่หนึ่งนะครับ ปุราธิมทิศก็คือทิศเบื้องหน้านั่นเองก็จะเป็นทิศที่เกี่ยวข้องกับบิดามารดาคุณพ่อคุณแม่ที่อุปการะเรามาตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าท่านก้าวเข้ามารับผิดชอบชีวิตของเราตั้งแต่แรกเริ่มก่อนใครๆเลยทีเดียวพระพุทธเจ้าจึงทรงจัดให้ท่านทั้งสองนี้มาอยู่เป็นทิศเบื้องหน้าของพวกเรานะครับ เราควรปฏิบัติตนต่อทิศเบื้องหน้ายังไงนะครับในนามบิดามารดานั้นท่านก็จะอนุเคราะห์บุตรธิดาดังนี้นะครับคือ หนึ่ง ห้ามปรามการกระทำชั่วอันที่สองนะครับตั้งให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีอันที่สามนะครับส่งเสีย ให้เราได้เล่าเรียนศิลปะวิทยาการอย่างเต็มที่เต็มศักยภาพของเรานะครับอันที่ห้าก็คือหาคู่ครองที่สมควรเหมาะสมกับตัวของเราให้นะครับสุดท้ายก็คือมอบทรัพย์สมบัติให้ในโอกาสที่พอเหมาะพอควรหรือโอกาสที่สมควรแก่เรานั่นเองนะครับ ส่วนในนามที่เราเป็นบุตรธิดาพึงบำรุงบิดามารดาดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ท่านเลี้ยงเราเราก็จะเลี้ยงท่านตอบนะครับอันที่สองก็คือช่วยทำกิจกรรมของท่าน อันที่สามก็คือดำรงวงศกุลให้เจริญงอกงามให้ดีงามนะครับให้มีเกียรติยศชื่อเสียงในหมู่คณะและก็สังคมครับอันที่สามคือประพฤติตนให้เหมาะกับ กับความเป็นทายาทของคุณพ่อคุณแม่ของเรานะครับไม่ นอกลู่นอกทางนะครับสุดท้ายก็คือเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ควรทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านนี่เป็นหน้าที่ของบุตรธิดาที่พึงกระทำต่อ บิดามารดาของเรานะครับ อันที่สองครับทักขิณทิศนะครับคือทิศเบื้องขวานะครับทิศเบื้องขวานั่นก็แปลว่า ครูบาอาจารย์ของเรานะครับผู้เป็นบุคคลสำคัญกับชีวิตของเราอีกท่านหนึ่งเพราะท่านได้ให้ความรู้ได้สอนเรามาตั้งแต่ เล็กๆนะครับ ให้เรารู้จักความเป็นการทำงานหมู่คณะให้เรารู้จักความสมัครสมานสามัคคีให้เรารู้จักทักษะชีวิตอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งถือว่าบุคคลเหล่านี้บุคคลท่านนี้ก็เป็นบุคคลที่ควรเคารพแล้วก็ กราบไหว้ระลึกถึงอันนี้เป็นทักขิณทิศนะครับคือทิศเบื้องขวานะครับในนามที่เราเป็น ครูอาจารย์ก็จะอนุเคราะห์ศิษย์ดังต่อไปนี้นะครับอันที่หนึ่งครับฝึกฝนแนะนำให้เป็นคนดีครับ อันที่สองครับสอนให้เข้าใจแจ่มแจ้งในศาสตร์ต่างๆที่เรายังไม่รู้ให้รู้แจ้งเห็นจริงตามศาสตร์นั้นๆนะครับ อันที่สองก็จะสอนศิลปะวิทยาให้โดยสิ้นเชิงไม่ปิดบังไม่อำพรางนะครับให้รู้แจ้งเห็นจริงครับอันที่สามก็ อันที่สี่นะครับคือยกย่องให้ปรากฏในหมู่คณะนะครับ ศิษย์ที่ทำความดีก็จะรับการยกย่องให้ปรากฏในหมู่คณะซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่ของครูอาจารย์นะครับอันสุดท้ายคือสร้างเครื่องคุ้มกันภัยในสารทิศก็คือ สอนให้ศิษย์ปฏิบัติได้จริงนำวิชาไปเลี้ยง ตนไปเลี้ยงชีพไปทำงานได้นี่เป็นหน้าที่ของครูอาจารย์นะครับส่วนเรา ที่เป็นศิษย์ก็พึงบำรุงครูอาจารย์ดังนี้นะครับหนึ่ง ต้อนรับแสดงความเคารพนะครับ อันที่สองคือเข้าไปหา ไปพูดคุยไปเจรจาไปแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับ ใฝ่ใจเรียนตั้งใจเรียน ตามหน้าที่ของการเป็นผู้เรียนนะครับ แล้วก็ปฏิบัติช่วยเหลือตามเหมาะสมตามสมควรนะครับและสุดท้ายก็คือตั้งใจเรียนศิลปะวิทยาด้วยความเคารพด้วยความตั้งใจที่ท่านได้ตั้งใจ อบรมสั่งสอนมานะครับนี่ก็เป็นหน้าที่ของ เอ่อครูอาจารย์กับศิษย์ ที่ประพฤติปฏิบัติต่อกันครับ ทิศที่สามนะครับก็เป็นปัจฉิมทิศครับคือทิศเบื้องหลังทิศเบื้องหลังก็ได้แก่ภรรยาสามี นะครับถ้า เป็นผู้ชายเบื้องหลังก็คือเป็นภรรยานะครับถ้าเราเป็นภรรยาทิศเบื้องหลังภรรยาก็คือสามีนั่นเองซึ่งทั้งสอง อันนี้ก็จะเป็นผู้ที่เป็นไงครับผู้ที่ให้ความ สนับสนุน ช่วยเหลือ จึงอยู่ในทิศเบื้องหลังนะครับ สามีภรรยานั้นก็ควรประพฤติปฏิบัติต่อกันให้เกิดความเจริญงอกงามใน ในชีวิตและก็สังคมดังต่อไปนี้นะครับ สามีพึงบำรุงภรรยาดังต่อไปนี้นะครับอันที่หนึ่งยกย่องให้สมฐานะการเป็นภรรยานะครับไม่ดูหมิ่นไม่นอกใจมอบความเป็นใหญ่ในการงานในบ้านนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือหาเครื่องประดับมาให้เป็นของขวัญตามโอกาสที่เหมาะสมตามอัตภาพนะครับส่วนภรรยาก็ควรอนุเคราะห์สามีได้เช่นเดียวกันดังนี้ครับ อันที่หนึ่งครับจัดงานบ้านให้เรียบร้อย สงเคราะห์ญาติมิตรทั้งสองฝ่ายด้วยดี อุปการะทั้งสองฝ่ายนะครับ ข้อที่สามคือไม่นอกใจ รักษาสมบัติที่หามาได้ แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับสุดท้ายก็คือขยันไม่เกียจคร้านในงานทั้งปวงอันนี้เป็นหน้าที่ที่สามีและก็ภรรยาพึงปฏิบัติต่อกันเพื่อให้เกิดความเป็นสุขในครอบครัวและก็ความเจริญงอกงามในชีวิตและก็ในสังคมต่อไปครับ ที่ที่สี่นะครับคืออุตรทิศหรือทิศเบื้องซ้ายนะครับซึ่งก็หมายถึงมิตรสหายหรือเพื่อนของเรานั่นเองนะครับ อามิตรสหายที่คบค้าสมาคมกันมาตั้งแต่เด็กจนโตนี่แหละนะครับ ที่เป็นผู้คอยช่วยเหลือให้เราข้ามพ้นจากอุปสรรคและอันตรายต่างๆในเวลาเดียวกันก็ยังเป็นกำลังสนับสนุนให้เราสามารถบรรลุความสำเร็จได้อีกด้วยนะครับดังนั้นทิศนี้ก็เป็นทิศที่มีความสำคัญต่อตัวเรานะครับคือเพื่อน ฝูงของพวกเรานั่นเอง ดังนั้นทิศเบื้องซ้ายถ้าพูดจริงๆก็เป็นทิศที่มีความสำคัญเป็นทิศที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าตลอดชีวิตของคนเรานั้นเกี่ยวข้องกับการคบหากับผู้คนมากมายฉะนั้นใครมีทิศเบื้องซ้ายน้อยก็จงสำรวจตรวจตราและก็พยายามหาทิศเบื้องซ้ายให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าจะเป็นทิศที่สามารถช่วยเหลือเราในยามที่เราเดือดร้อนได้เป็นอย่างดีนี่คือเพื่อนมิตรสหายของเรานะครับ มิตรสหายนั้นเราควรบำรุงมิตรสหายดังต่อไปนี้นะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนะครับพูดจาด้วยความมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ มีตนเสมอกันคือร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกันอันนี้เป็นสิ่งที่เราพึง ประพฤติต่อมิตรสหายของเรานะครับแล้วก็มิตรสหายของเรานะครับก็ควรอนุเคราะห์ตอบดังต่อไปนี้นะครับเมื่อเพื่อน ประมาท ก็ช่วยรักษาหรือป้องกันนะครับเมื่อเพื่อนประมาทก็ช่วยรักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อน ในคราวมีภัยก็เป็นที่พึ่งให้กับเพื่อนๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ละทิ้งในยามที่เกิดทุกข์ภัยหรือมีเกิดความทุกข์ยากลำบาก และสุดท้ายก็คือนับถือตลอดถึงวงญาติของมิตรสหายที่เรา มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นข้อปฏิบัติของเราต่อมิตรสหายซึ่งจะทำให้ สัมพันธภาพหรือมิตรไมตรียั่งยืนหากเราประพฤติปฏิบัติต่อกันเช่นนี้ครับ ทิศที่ห้านะครับก็ได้แก่เหตชิมทิศครับคือทิศเบื้องล่างซึ่งทิศนี้ก็หมายถึงคนรับใช้ลูกน้องและก็นายจ้างนะครับใครที่มีลูกน้องมากๆก็จะเบาแรงไปหน่อยนะครับก็คือไม่ต้องทำงานหนักนั่นเองคือผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับดังนั้นทิศนี้จึงเป็นทิศที่มีความสำคัญนะครับทิศเบื้องล่างเพราะว่าเป็นทิศที่คอยเป็นฐานให้กำลัง เป็นที่มาแห่งทรัพย์สินเงินทองสำหรับเอามาใช้เป็นกองเสบียงในการหล่อเลี้ยงชีวิตนะครับของพวกเราและก็แน่นอนนะครับทรัพย์ที่เราได้มานั้นใช้ในการสร้างบุญสร้างบารมีได้มากได้น้อยเท่าไหร่ก็มาจากทิศเบื้องล่างนี่แหละนะครับดังนั้น อย่าได้มองข้ามทิศเบื้องล่างนะครับ ในการประพฤติปฏิบัติตนต่อทิศเบื้องล่างนี้ก็ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ นายจ้างก็พึงบำรุงลูกจ้างดังนี้คือจัดหางานให้ทำตามกำลังความสามารถ ให้ค่าจ้างรางวัลตามควรแก่งานและก็ความเป็นอยู่ จัดสวัสดิการที่ดีช่วยรักษาพยาบาลในยามเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้เป็น นายจ้างพึงกระทำต่อลูกจ้างนะครับนอกจากนี้ได้ของแปลกๆพิเศษมาก็แบ่งปันให้เป็นการ ช่วยเหลือแบ่งปันให้กันนะครับสุดท้ายก็คือให้มีวันหยุด และพักผ่อนหย่อนใจตามโอกาสอันสมควรนะครับเป็นสิ่งที่นายจ้างพึงบำรุงลูกจ้าง นอกจากนี้นะครับมาดูว่าลูกจ้างเองก็ควรอนุเคราะห์นายจ้างดังต่อไปนี้เช่นเดียวกันนะครับหนึ่งควรจะเริ่มงานก่อนนะครับ อันที่สองก็คือเลิกงานทีหลัง นะครับอันที่สาม เอาแต่ของที่นายให้ นะครับ อันที่สี่นะครับทำการงานให้เรียบร้อยและก็ดียิ่งขึ้น สุดท้ายก็คือนำความดีของนายไปเผยแพร่เพื่อเป็น ความเจริญของนายจ้างเพื่อความเป็นสุขเพื่อความอยู่ด้วยกันทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างครับ ทิศที่หกครับอุปริมทิศครับคือทิศเบื้องบน ก็ได้แก่สมณชีพราหมณ์ทั้งหลายนะครับซึ่งเราชาวพุทธก็มีพระภิกษุสงฆ์เป็นผู้นำทางแห่งจิตใจเป็นผู้นำทางแห่งศีลธรรมอันดีงามเป็นผู้บอกกล่าวคุณธรรมหลักธรรมที่ดีในการดำเนินชีวิตเป็นผู้ชี้ทิศเป็นผู้ชี้ทางสวรรค์ให้กับเราแล้วก็เป็นแหล่งวัตถุ เออโทษเป็นแหล่งผลิตศีลธรรม อันดีงามให้กับพวกเราชาวพุทธครับ ทิศเบื้องบนนะครับในนามที่เราเป็นคฤหัสถ์เราก็พึงบำรุงพระสงฆ์ดังต่อไปนี้นะครับ อันที่หนึ่งครับ กระทำสิ่งใดๆด้วยความเมตตานะครับ อันที่สองครับพูดสิ่งใดๆด้วยความเมตตาครับ อันที่สามนะครับคิดสิ่งใดๆก็ประกอบไปด้วยเมตตาเช่นเดียวกันครับ อันที่สี่นะครับต้อนรับด้วยความเต็มใจ นะครับอันที่ห้าก็คืออุปถัมภ์ท่านด้วยปัจจัยสี่นะครับ ส่วนพระสงฆ์ซึ่งเป็นสมณพราหมณ์นะครับเป็นนักบวชก็ควรอนุเคราะห์คฤหัสถ์ดังต่อไปนี้เช่นเดียวกันครับอันที่หนึ่งครับท่านจะห้ามปรามจากความชั่วคือห้ามให้เรากระทำความชั่วนั่นเองอันที่สองนะครับ ให้เราตั้งอยู่ในคุณงามความดีนะครับ อันที่สามก็คืออนุเคราะห์ด้วยความปรารถนาดี อันที่สี่ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังแล้วก็ชี้แจงแนะนำแล้วก็บอกทางเพื่อให้เราได้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงนะครับ อันที่ห้าก็คือทำสิ่งที่เคยฟังแล้วให้แจ่มแจ้งยิ่งขึ้นหากมีข้อสงสัยหรือมีข้อลังเลสงสัยท่านก็จะชี้แจงบอกทางชัดแจ้งให้กับเรานะครับสุดท้ายก็คือบอกทางสวรรค์บอกทางนิพพานและก็สอนวิธีดำเนินชีวิตให้ประสบความสุขความเจริญในชีวิตตัวเองและก็ในสังคมตลอดจน มีชีวิตที่เจริญงอกงามทั้งใน ปัจจุบันการและก็ในอนาคตการด้วยเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นความสำคัญของทิศหกนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กำหนดให้ทิศเบื้องบนเป็นทิศแห่งการผลิตศีลธรรมแล้วก็เป็นตัวป้อนสำหรับทิศที่เหลืออีกห้าทิศนะครับโดยเฉพาะสองทิศที่เป็นทิศสำคัญสำคัญก็คือทิศเบื้องหน้าก็ได้แก่บิดามารดาของเรานะครับกับทิศเบื้องขวาได้แก่ ครูอาจารย์ของเรานะครับทั้งสองทิศนี้จะเป็นทิศที่สามารถนำหลักธรรมคำสั่งสอนจากทิศเบื้องบนมาป้อนให้กับบุคคลอื่นๆแล้วก็ ก่อให้เกิดความเป็นอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขแล้วก็สังคมจะเกิดความเจริญงอกงามตามมาเพราะมีหลักธรรมคำสั่งสอนและก็มี ศีลธรรมในสังคมครับ ก็ทั้งสองหลักธรรมได้แก่ อธิษฐานธรรมสี่และก็หลักธรรมทิศหกก็เป็นหลักธรรมที่เพื่อชีวิตและก็สังคมเรา เรียนรู้แล้วฟังแล้วก็สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติไปประยุกต์ใช้กันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ